สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เดี๋ยวนี้คนเราไม่ชอบอะไรเล็กๆ แต่ต้องเป็นแบบใหญ่ๆให้โลกตะลึง จึงไม่แปลกที่จะมีอาหารและขนมขนาดไซส์พิเศษมาเสิร์ฟเอาใจสายกินเพียบ แต่ถ้าคุณเห็นอาหารและขนมดังต่อไปนี้ บอกเลยว่าต้องอึ้ง ตะลึงแน่ เพราะมันใหญ่มาก ทั้งลูกอม ช็อกโกแลต หรือแม้กระทั่งไอศกรีมที่กินกันได้ทั้งหมู่บ้าน ว้าว จะรอช้าอยู่ใยไปดูกันเลย โอริโอ บิด ชิมครีม จุ่มนม สโลแกนติดหูยอดฮิตโอริโอ ใครๆก็จำได้ แต่ลองนึกภาพว่าถ้าเจอชิ้นใหญ่เท่านี้ แต่จะต้องใช้นมแก้วใหญ่ขนาดไหนกันนะ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การโฆษณา มันคือคุกกี้ไส้ครีมจริงๆ ที่คุณยายวัย 95 ปีกับเชฟชื่อดังโรสมิธช่วยกันทำขึ้นมาจากส่วนผสมต่างๆ จนได้เป็นคุกกี้น้ำหนัก 81.6 กิโลกรัม และมีความกว้างถึง 1.2 เมตร ส่วนแรงบันดาลใจในการทำโคตรโอริโอนี้ขึ้นมานั้น คุณยายบอกว่าเกิดมาจากความหิวหน้ามืดล้วนๆนี่สินะที่เรียกว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ คิดแคท ต่อมาเป็นเวเฟอร์แบบแท่งเคลือบช็อกโกแลตอย่างคิดแคทกันบ้าง ปกติไซส์ที่เรากินกัดไม่กี่คำก็หมดแล้ว เลยทำให้หนุ่มนายนี้ทำคิดแคทเวอร์ชันยักษ์ขึ้นมาเองซะเลย ด้วยการทาช็อกโกแลตลงไปบนเวเฟอร์กรอบทีละชั้นทีละชั้น จากนั้นตัดและใส่ลงพิมพ์ เทช็อกโกแลตเยิ้มๆลงไปเคลือบอีกรอบ กดพิมพ์ด้านบนให้เหมือนโลโก้ และห่อให้เหมือนกับของจริง เท่านี้เราก็ได้คิดแคทขนาดยักษ์กินอิ่มจุใจแล้วจ้า เบอร์เกอร์ยักษ์ ใครชอบอะไรใหญ่ๆอย่าพลาดอันดับนี้เป็นอันขาด เพราะนี่คือเบอร์เกอร์ยักษ์ที่ร้านมันลี่สปอร์ตกิลแอนด์บาร์ทำขายกันจริงจังด้วยน้ำหนักมากถึง 805 กิโลกรัม โดยใช้เนื้อดิบ 907 กิโลกรัมมาทำให้สุก แล้วประกอบร่างกับหัวหอม แตงกวาดอง ผักกาดหอม ชีส และขนมปังน้ำหนัก 113 กิโลกรัม จำหน่ายเพียงก้อนละ 257,000 บาท โดยต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ 3 วัน และต้องขับรถยกกลับไปเองด้วยนะจ๊ะ นูเทลล่า ใครชอบกินนูเทลล่าบ้างยกมือขึ้น ส่วนใหญ่ก็เอามาทาขนมปัง จิ้มอะไรสักอย่าง หรืออาจจะกินเปล่าๆ แต่แอดว่าคุณต้องอิจฉาเจ๊คนนี้แน่ เพราะนางกำลังอุ้มกระปุกนูเทลล่ายักษ์อยู่จ้า ดูทรงแล้วน่าจะมีปริมาณไม่ต่ำกว่า 100 ลิตร โอ้โห ใหญ่มาก กินกี่เดือนถึงจะหมดเนี่ย พอสืบไปสืบมา สรุปว่าจริงๆแล้วมันคือกระปุกเปล่า หากมีนูเทลล่าจริงๆ ป่านนี้ก็ยกไม่ขึ้นแล้ว หรือต่อให้มีจริง กินหมดก็คงได้นัดหมอเจาะน้ำตาลแง่ๆแหวนลูกอม ใครชอบลูกอมลูกใหญ่ๆ คงกรี๊ดแตกกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าแน่ๆ เพราะมันคือแหวนลูกอมยักษ์ ขนาดเท่าไหร่ไม่ได้วัด แต่รู้ว่าใหญ่กว่าหัวผู้ชายในรูปแน่ๆ โดยเขาทำขึ้นมาจากน้ำผสมสีเทใส่พิมพ์รูปเพชร แล้วนำไปวางทิ้งไว้ด้านนอกที่มีหิมะตก เสร็จแล้วกลับมาเทใหม่ทีละชั้นทีละชั้น เพื่อให้มีหลายสี จนกระทั่งแข็งทั่วกันดีก็ได้แล้ว แหวนสีรุ้งสวยๆพีคกว่าคือเขาบอกว่านี่คือแหวนแต่งงานที่เขาจะมอบให้แฟนสาว ว้าว สุดคูลหนุ่มๆคนไหนอยากได้ไอเดียเซอร์ไพรส์แฟนล้ำๆจะลองไปทำก็ได้นะคะ สนิเกอร์บาร์ ไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหน ต่างก็ต้องติดใจในรสชาติของเจ้าสนิเกอร์นี้แน่ๆ แต่ถ้ามีไซส์ยักษ์แบบในภาพมาเสิร์ฟถึงมือล่ะ จะกินหมดไหม แน่นอนว่าใครเห็นก็ต้องอึ้ง เพราะนี่สนิเกอร์บาร์ใหญ่ที่สุดในโลก ความสูง 60 เซนติเมตร กว้าง 66 เซนติเมตร และน้ำหนักมากกว่า 21,000 กิโลกรัม หรือเท่ากับไซส์ปกติ 43,000 แท่ง โดยใช้ระยะเวลานานกว่า 1 สัปดาห์ ถึงจะได้แท่งยักษ์นี้มาโชว์ให้เราดูค่ะ พิซซ่า หนึ่งในฟาสต์ฟู้ดยอดฮิตที่ครองใจผู้คนทั่วโลกอย่างพิซซ่า กินแบบไซส์ธรรมดาก็ดูจะไม่ปัง งานนี้ต้องจัดขนาดใหญ่พิเศษ 137 คูณ 137 เซนติเมตร หรือตัดแล้วได้ราว 200 ชิ้นไปเลยจ้า ซึ่งความใหญ่ระห่ำครั้งนี้เป็นไอเดียของ Big Mama's and Papa's ที่คืนกำไรให้ลูกค้าด้วยไจแอนท์ซิซิเลียน ที่ทำจากแป้ง 9 กิโลกรัม ชีส 2.2 กิโลกรัม และเปปเปอโรนีอีก 1.3 กิโลกรัม พร้อมส่งถึงบ้านในราคาราวๆ 9,900 บาทเท่านั้น เรียกว่าถ้าบ้านไหนจัดปาร์ตี้ใหญ่ๆ เจ้านี้แหละเหมาะกับคุณ เชดดาร์ชีส ดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ที่คุณเคยกินมีชีสเยอะแค่ไหน หากรู้สึกไม่จุใจ ลองมาดูก้อนชีสเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันเถอะ นี่คือประติมากรรมเชดดาร์ชีส ความสูง 114 เซนติเมตร กว้าง 96.5 เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากถึง 691 กิโลกรัม โดยเป็นฝีมือของทรอยแลนเวีย นักแกะสลักชีสชื่อดัง เพื่อจัดแสดงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิส เนื่องในโอกาสวันชีสเบอร์เกอร์แห่งชาติ ด้วยความใหญ่ยักษ์ยักษ์เข้าปากคนได้ทั้งเมืองนี่เอง จึงไม่แปลกที่จะทำลายสถิติเมื่อปี 2015 ได้สำเร็จ นี่ถ้าใครกินหมดก้อนนะ สงสัยคงได้ไปหาหมอแง่ๆช็อกโกแลตไข่อีสเตอร์ ช่วงเทศกาลอีสเตอร์ ผู้คนมักจะมีการมอบไข่ย้อมสี ตกแต่งสวยงามให้เพื่อนฝูงหรือคนที่รัก แต่ถ้าเป็นแบบเห็นปุ๊บประทับใจปั๊บ แถมยังหวานอร่อยด้วย ต้องลองช็อกโกแลตไข่อีสเตอร์ขนาดมหึมา ความสูงกว่า 8.5 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก 3 ชั้นที่อาร์เจนตินากันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำจากช็อกโกแลตจริงๆ มากกว่า 8,000 กิโลกรัม นำมาเรียงต่อกันจนได้ไข่อีสเตอร์ขนาดใหญ่ยักษ์อย่างที่เห็น จะว่าไปต้องกินกี่วันถึงจะหมดกันนะ ใหญ่เกิน คัพเค้ก สลับมาฝั่งของหวานกันบ้าง บอกเลยว่าน้ำตาลในเลือดพุ่งเป็นพลุแน่ๆ ถ้าคุณกินคัพเค้กชิ้นนี้จนหมด เพราะนี่คือคัพเค้กขนาดใหญ่จากร้านเมอรังเก้เบเกอรี่ ที่จัดโหดเหมือนไปโกรธใครมา ด้วยการอบขนมเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.3 เมตร ความสูง 1.2 เมตร และหนักกว่า 555 กิโลกรัม มาทำลายสถิติโลกกันค่ะ ด้วยขนาดที่ใหญ่ยักษ์จังกับบ้านคนย่อมทำให้เจ้าของร้านกลายเป็นผู้ทำสถิติได้อย่างไม่ต้องสงสัย และตัวขนมก็ถูกยกย่องให้เป็นราชินีคัพเค้กด้วย ว้าว สมศักดิ์ศรีจริงๆค่ะคุณผู้ชม ซาลาเปา ผู้ที่ชื่นชอบอาหารจีนต้องโดนตกที่อันดับนี้แน่ๆ เพราะนี่คืออภิมหาซาลาเปาใหญ่ที่สุดในโลก เพราะวัดแล้วมีความสูงถึง 0.6 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.7 เมตร แม่เจ้า ทำไปเพื่ออะไรกันคะเนี่ย สรุปแล้วก็คือ เชฟหลิวจ้านหมิงจัดมาเพื่อแจกคนในวันชาติสิงคโปร์เมื่อปี 2014 และเมื่อผ่าออกก็พบกับซาลาเปาไซส์มินิจำนวน 3,000 ลูกด้านในค่ะ แหม เห็นแล้วก็หิวเลย ว่าแล้วก็แวะไปซื้อแป๊บ กัมมี่แบร์ยักษ์ ของกินเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจอย่างเจ้าหมีกัมมี่แบร์นั้น ไซส์เล็กแบบที่ขายทั่วไปมันไม่จุใจ ดังนั้นเลยทำให้เจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งปิ๊งไอเดีย ผลิตเจ้าหมีกัมมี่ยักษ์มาให้ได้อ้ำกันเต็มๆคำด้วยความสูงถึง 25.4 เซนติเมตร และน้ำหนักราวๆ 2.2 กิโลกรัม มีให้เลือกหลายรส ทั้งราสเบอร์รี่ แอปเปิลเขียว หรือผสมกันหลายๆรสในตัวเดียวก็มี แต่แคลอรี่ไม่ได้เบาๆ เพราะได้ข่าวว่ามากถึง 6,120 แคลอรี่ต่อตัวเชียวนะ แล้วอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ แบรนด์ช็อกโกแลตยอดฮิตอย่างเฮอร์ชี่ก็ไม่พลาดเซอร์ไพรส์เหล่า FC ด้วยการผลิตช็อกโกแลตบาร์ขนาดใหญ่เวอร์ น้ำหนัก 2.2 กิโลกรัมออกมาขายกันจริงๆจ้า แต่แอดขอบอกก่อนว่ามีขายแค่ที่เฉพาะเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตเวิลด์เท่านั้น ในราคาชิ้นละราวๆ 1,650 บาท แพงหน่อย แต่รับประกันความอร่อยและอารมณ์ดีไปทั้งวันแน่นอน โรตี ย้ายมาดูความใหญ่ยักษ์ของโรตีแห่งดินแดนภารตะกันบ้าง ถามว่าใหญ่ขนาดไหนหรอ นี่เลย ภาพมันฟ้องแล้ว แถมน้ำหนักก็มากถึง 145 กิโลกรัมด้วย จึงไม่แปลกที่จะถูกบันทึกสถิติโลกว่ามันคือโรตีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูจากภาพแล้วก็สมศักดิ์ศรี น่าจะเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว ไอศครีมโคน อากาศแบบนี้มันต้องได้ไอศครีมแล้วล่ะ แต่ถ้าจะให้กินแบบจุกๆลืมโลกไปเลย ต้องเจอกับไอศครีมโคนความสูง 4 เมตร และหนัก 454 กิโลกรัม ของร้าน The Fat Duck กันค่ะ แน่นอนว่าขนาดยักษ์ของมันทำให้ต้องใช้เวลาในการแช่แข็งไอศครีมยาวนานถึง 1 เดือน แถมยังต้องใช้ปั้นจั่นยกเอาเนื้อไอศครีมขึ้นไปวางบนกรวยขนาดใหญ่ด้วย เปิดตัวขนาดนี้ รับรองว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่ๆค่ะ จุปะจุ๊บส์ อมยิ้มพิมพ์ใจ อมทีไรก็อร่อยทุกทีอย่างจุปะจุ๊บส์ปกติมาในไซส์กระจิ๋วหลิว กินไม่กี่นาทีก็หมด แต่จะดีแค่ไหน ถ้ามันขยายกลายเป็นไซส์ใหญ่จุใจแบบในภาพโอ้ยใหญ่กว่ามือคนอีกอะน่าเสียดายที่มีแค่รสสตรอเบอรี่และจำหน่ายแค่ต่างประเทศเท่านั้น พวกเราเลยอดกินไปตามระเบียบ จะว่าไปถ้าหมอฟันมาเห็น จะร้องไห้หรือยิ้มให้ดีละเนี่ย มอสซาเรลล่าชีสนมควาย ชีสสีขาวนุ่มละมุนน่ากัดแบบในคลิปนี้ ใครเห็นก็ต้องรู้สึกอยากสัมผัสสักที เพราะทั้งขาว นุ่ม ละมุนมากๆ ซึ่งไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียว ความอร่อยหอมก็ขึ้นชื่อด้วย แต่ถ้าจะไปให้สุด ต้องขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบซิซาโซนามอสซาเรลล่าชีสนมควาย น้ำหนักกว่า 40 กิโลกรัม ของร้านคาเซฟิชิโอลาฟัตโตเรียก้อนนี้ บอกเลยว่าไม่ได้หากินง่ายๆ เพราะเขาทำขึ้นมาเฉพาะในโอกาสพิเศษเท่านั้น อย่าว่าแต่กินไซส์นี้เลย แค่กำปั้นคนก็จุกแล้ว พรมลูกกวาดยาวที่สุด ถ้ามีพื้นที่ปูด้วยพรมลูกกวาดเหมือนในเทพนิยายจะเป็นยังไงนะ ไม่ต้องจินตนาการไปไกลเลยล่ะ เพราะมันมีอยู่จริงๆที่งาน Sweet as One ในเมืองเฉิงตู ประเทศจีน ที่จัดพรมสารพัดลูกกวาดกว่า 13 ตัน มาเรียงเป็นลวดลายต่างๆ ทั้งดอกไม้หมีแพนด้า และอื่นๆเป็นแนวยาวตามถนน กินพื้นที่เกือบ 1,300 ตารางเมตร โดยทางผู้จัดงานตั้งใจไว้ว่าหลังเสร็จงานนี้แล้วจะบริจาคขนมเหล่านี้ให้กับผู้ยากไร้ด้วยค่ะ โต๊ะจีนซีฟู้ด ปิดท้ายอันดับด้วยความยักษ์ใหญ่ของโต๊ะจีนหม้อนึ่งที่ภายในหม้อบรรจุสารพัดอาหารทะเลโดยเป็นเมนูสุดพิเศษของทางร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองหนิงโปที่จัดความประทับใจชุดใหญ่ด้วยโต๊ะจีนซีฟู้ดแบบใหม่เหมือนต้องมากินกันทีเป็นสิบๆคนแน่นอนว่างานนี้ชาวเน็ตเห็นเป็นต้องอึ้งเพราะมันเยอะมากเกินไปขณะที่อีกหลายคนบอกว่าน่าไปจัดสักครั้งเอาเป็นว่าถ้าคุณแน่ใจว่าสัตว์โหดแป๊บเดียวหมดแล้วก็ต้องไปลองแล้วนะคะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSib Box ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย